ก็คือเวลาลงเขาเนี่ยไม่ต้องเบรกแล้วก็มี option มากมาย มีคำสั่งเสียง option แบบรับโทรศัพท์ เบาเปิดปิด โอ้โหเพลงเยอะแยะมากมายนะครับ คันนี้นะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ ดีเซล สี่ สูบแถวเรียง สิบหก วาล์วครับ เอายัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ ผมจากช่อง Ford บ้าพลังนะครับ วันนี้จะมาแนะนำ Ford Wildtrak นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ว่าสเปคเดิมโรงงานเนี่ย มีอะไรบ้างครับ โอเค เดี๋ยวขอเชิญชมทางนี้เลยครับ ครับ ในส่วนของกระจังหน้าเนี่ย อันนี้เดิมโรงงานนะครับ ที่เราไม่ได้มีการดัดแปลงหรือเปลี่ยนแปลงให้ให้กับรถอันนี้เลย
Standard
นะครับ อันนี้คือ standard นั่นแหละประมาณนั้น แล้วก็โลโก้ Ford แบบชัดเจนนะฮะ
สวยนะ
ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ใช้ได้
เออ
อันนี้ถ้าในกรณีลูกค้าอยากเปลี่ยนนี่คือเปลี่ยนให้ได้เลย
เปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนได้ แล้วก็ของเดิมเนี่ยเราก็คืนใส่กระบะกลับบ้านให้ด้วยครับ
ไม่ต้องบวกเงิน
ไม่มีเพิ่มเงินครับนะฮะเดี๋ยวผมจัดการให้ครับมาเดี๋ยวมาในส่วนของเรื่องไฟหน้าครับ
อืม มาในส่วน
ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Projector นะครับ อันนี้ก็เดิมโรงงาน แต่ปกติเนี่ยที่เราที่เราขายกันใช่ไหม ก็คือเราจะใส่ก็คือจะเปลี่ยน
อืม เปลี่ยน
ไอ้ตัวเนี้ยเดิมเนี่ยเปลี่ยนหมดนะครับ แต่ผมว่าเดิมๆมันก็หล่อนะ
หล่อ
ครับ เป็น แอล อี ดี ส่วนไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี ครับนะฮะ
หล่อเลย
ครับ ในส่วนของ Wildtrak เนี่ยตัวนี้เนี่ยหรือตัวก่อนเนี่ยก็คือมันจะเป็นระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ control ในรถได้ เดี๋ยวผมจะไปบอกรายละเอียดทีครับ ครับ และในส่วนของล้อนะครับ ล้อเป็นล้อขอบสิบแปดนะครับ รัดด้วยยาง Bridgestone ครับ สองหกห้าหกศูนย์ ครับ ใหญ่มากครับ มองเห็นดิสเบรกไหม
เห็นอยู่เห็นอยู่
เขาบอกว่าดิสเบรกมีครีบกันความร้อนด้วย อันนี้ ก็คือเวลาลงเขาเนี่ยไม่ต้องเบรก ยอก
<laughs> อะไรลงไปเลยเหรอ
เดี๋ยวเราไปบอกในส่วนของเรื่องเรื่องเกียร์อีกทีครับ มา เดี๋ยวพามาดูในส่วนของช่วงโป่งข้างครับ ขอพูดว่าโป่งข้างแล้วกัน ปกติเนี่ยลูกค้าบางท่านเนี่ยเขาจะอะไรนะทำ wide body ที่เราเคยส่งกันจำได้ไหม เขาจะให้เปลี่ยนเป็น wide body นะฮะ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ก็คือ ก็คือเหมือนประมาณเอ่อ Raptor อันนี้ โอ้ต้องคุยเป็นเป็นเคสครับว่าอาจจะมีเพิ่มเงินบางส่วนครับนะในส่วนของ wide body มาไล่มาดูเลย กระจก นี่ครับ กระจกก็คือเหมือนเดิม ทำไมทำไมถึงเป็นแบบนี้รู้ไหมครับ อันนี้เลย ปกติเนี่ยในบ้านเราเนี่ยมอไซค์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ในเมืองเนี่ยรถเยอะมาก มอไซค์เวลาแทรกเห็นไหม เวลาเขาเฉี่ยวเนี่ย ถ้าเกิดเป็นรถปกติทั่วไปเนี่ย ถ้าชนอย่างเงี้ยจะหักเลย
อืม
เออ การหักละกัน
นี่ภาษาบ้านๆเลยอะ
ใช่ครับ มาและบันไดข้างนี้ก็เดิมโรงงานครับ
นี่แข็งแรงไหมเนี่ย
แข็งแรงครับแข็งแรง ยืนได้ประมาณยี่สิบคน
ยี่สิบคนยืนบนอันนี้
<laughs> ยืนบนไอ้กระบะช่างมัน <laughs> มาเดี๋ยวผมบอกคร่าวๆให้ฟังส่วนราวหลังคาอันนี้ของจริงครับใช้งานได้ นี่นะครับใช้งานได้ยกได้เลยครับ ครับส่วนที่เราเห็นเนี่ยที่เป็น เอ็กซ์ แอล ที ที่เราเห็นบนท้องถนนเนี่ย เราอย่าไปพี่เลนโยกนะครับ
ลุก
<laughs> หักนะครับ หักนะเพราะว่าที่เราใส่ลูกค้าเนี่ยเป็นอะไรกาว สาม เอ็ม ใช่ปะ ที่เราบอกเออที่บอกช่างให้ใส่เป็น
สามเอ็มสามเอ็ม
สาม เอ็ม ครับเพื่อจะให้มันเหมือน Wildtrak
ความสวยงามแล้วกัน
ใช่ใช่ มาครับมา ชิ้นนี้ต่ออันนี้ก็คือจากโรงงาน นะครับ นี่นะครับ
มาเป็นฟิตเนสล้อหลังเหรอ
ครับ ส่วนล้อด้านหลังเนี่ยสเปคก็เหมือนล้อหน้าขอบขอบสิบแปดหุ้มด้วยยาง Bridgestone เหมือนเดิมนะครับ สองหกห้าหกศูนย์ ซึ่งเราบอกไปแล้ว ครับส่วนยางอะไหล่อ่ะเดี๋ยวกล้องดูยางอะไหล่ครับ ยางอะไหล่นี่ก็เหมือนกัน อ่าสเปคเดียวกัน มาในส่วนของด้านท้าย นี่ก็ไฟจากโรงงาน อันนี้ก็คือจาก standard โรงงานทั้งหมดเลยนะครับ เราก็จะมาบอกกัน คร่าวๆนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ สี่ จุดท้ายนะครับ แล้วก็มีด้านหน้าด้วย เหมือนกันครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพามาดูในส่วนของด้านในนะครับว่า ว่ามี option อะไรบ้างนะครับ ไปดูครับ ครับ นี่เลย
ออปชั่นแรก
option แรกครับ ก็คือที่ผมบอกไว้ในต้นคลิปว่า ไฟหน้าเนี่ยมันเป็น auto เราจะแบบ auto ยังไงที่บอกว่าเป็น แอล อี ดี จำได้ไหม
จำได้จำได้
นี่แหละครับ auto
อ๋อมาปรับมาตรงตัว เอ นี้
ใช่ครับ เป็น auto ก็คือเราไม่ต้องไปยุ่งกับการเปิดปิดไฟเลยครับ มันจะก็คือเวลามืดเนี่ย มันจะเปิดให้เราเอง
กลางคืนใช่ไหม
กลางคืนครับ กลางวันก็จะดับให้ นะฮะ แล้วก็ตัวเลขอันนี้คืออะไร ตัวเลขอันนี้ก็คือปรับเราสามารถปรับได้นะว่าให้ไฟ ปกติเนี่ยให้สูงให้ต่ำตามใจชอบได้
อ๋อเหมือนกับว่าระดับไฟ
ระดับไฟไประดับไฟ
อืม
ถูกต้องครับ
สี่ step
ส่วนสองช่องนี้ก็คือไฟหน้าปัดนะครับว่าไม่ให้มันแสบตา หรือบางคนต้องการแสบตาก็แล้วแต่
ก็คือเพิ่มความสว่างของหน้าปัดใช่ไหม
ใช่ครับเพื่อความสว่างครับ และด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็คือเป็นตัวพับกระจกอัตโนมัติ
เย้
ครับ และอันนี้ก็คือเวลา เวลาเราบิดไปไปซ้ายสุดเนี่ยเราก็จะปรับกระจกมองข้างด้านซ้าย ถ้าตรงกลางเนี่ยเราปรับอะไรไม่ได้กดอะไรไม่ได้ ถ้ามาขวาสุดมองข้างด้านขวาครับ อ่า โอเค ส่วนคอนโซลด้านหน้าครับ จะเขาเรียกว่าไงอ่ะ จะมีรอยได้อ่ะสีส้มอ่ะเออแปลกว่ะ
ยังคงเอกลักษณ์อยู่
ก็ยังคงเอกลักษณ์ของ Wildtrak อยู่ครับ นี่สีส้มนะครับ อันนี้ก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะ เพราะอันนี้ก็มาจากโรงงานเลยครับ เออนิ่มมากเลย โอเค ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ก็คือตามสไตล์ของ Ford เขาอะครับ เบามากครับ เรารู้กันอยู่แล้วครับ แล้วก็มีออปชันมากมาย มีคำสั่งเสียง ออปชันแบบรับโทรศัพท์ เบาเปิดปิด โอ้โหเพลงเยอะแยะมากมายนะครับ ผมก็จะบอกคร่าวๆให้ฟังนะครับ อันนี้ดีมากเลยนะ ระบบของเขาก็คือมีโทรฉุกเฉินให้
ในขณะที่เกิดอุบัติเหตุ
ใช่ ก็คือถ้าเกิดเราต่อ YouTube ไว้เนี่ย เอ้ย อะไรนะบลูทูธ
บลูทูธ
<laughs> เขาเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เขาจะมีโทรฉุกเฉินให้นะครับ อืม แล้วก็แอร์ ออโต้
แอร์ออโต้
แอร์ออโต้ครับ อันนี้เราก็ไม่ได้บอกแบบละเอียดมากนะครับ อ่ะ แล้วจอก็เป็นจอสัมผัส แปด นิ้ว
แปดนิ้วรองรับ Android iOS
ใช่ครับรองรับหมดเลยโอเค
ทุกอย่าง นุ่ม
มาส่วนเรื่องเกียร์ เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ สิบ speed ครับ ออโต้ สิบ speed นะครับ ก็คือเวลาเข้าเกียร์เนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้นะ
อืม
กดลง เรากดลงไปครับ แล้ว แล้วก็ดึงเข้ามาเลยนะครับ รูปแบบเขาก็โอเค ใช้ได้ครับ และในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ นะครับ คันนี้นะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ ดีเซล สี่ สูบแถวเรียง สิบหก วาล์วครับ ครับ เทอร์โบเดี่ยว
เดี๋ยวเดียว
อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า
จับ
เฟี้ยว โอเค ผมขอฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงนะครับ อ่า ผมขอฝากช่อง Ford บ้าพลังด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ โอเค แล้วก็อยากให้พวกเราทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Ford Ranger นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ที่ผมจะแปะไว้ด้านล่างให้เลยนะครับ สวัสดีครับ